เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วครับผม F D O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะก็จริงๆผมจะมารีวิว QXR นั่นแหละ แต่ว่าแหมพอมาเห็นวันที่ คือเราลืมดูวันที่อะเนาะก็เลย ไม่รู้ว่ามัน re-rank วันไหนก็คือมัน re-rank วันนี้นะคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จริงๆอะผมจะเป็นคนที่เล่น เอ็ม พี ก่อนเพื่อให้ Regen พอ เอ็ม พี Regen เสร็จปุ๊บผมก็จะไปเล่น บี อาร์ ยาวๆเลยครับจนแบบจนจบซีซั่นแล้วก็กลับมาเล่น เอ็ม พี ใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าช่วงนี้คือผมเนี่ยผมตกอยู่ที่โปรหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าคือโปรหนึ่งตอนนี้ล่าสุดมันโหคนยังอยู่เนี่ยล่าสุดคืออันดับที่สิบสามนะครับ คือมันยังมีแต่คนเก่งๆนะ ก็คือผมอาจจะเล่น บี อาร์ เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ประมาณนั้นนะ ก็คืออีกพอคนเก่งๆมันเริ่มขึ้นไปแล้วเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งผมก็จะเริ่มปั้น เอ็ม พี ของผมแล้วนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก็คือจะลงคลิป เอ็ม พี ให้เพื่อนๆได้เห็นกันในอนาคตนะครับ แน่นอนเพราะผมยังไงผมก็ต้องปั้น เอ็ม พี แล้วผมเป็นคนที่สลับไปสลับมาไม่ได้คือ เอ็ม พี ก็ต้อง เอ็ม พี ยาวๆ บี อาร์ ก็ต้อง บี อาร์ ยาวๆนะ ก็คือจะได้เห็นผมเล่น เอ็ม พี ยาวๆแน่นอนช่วงหนึ่งก็ไม่อยากดูก็ต้องดูอ่ะเออก็เพราะผมเล่น เอ็ม พี อ่ะเออ โอเค แต่วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า QXR ก่อนนะครับผม ในอาทิตย์นี้เรายังอยู่กับ เอ็ม พี เอ้ย บี อาร์ ก่อนนะครับ เราเรายังไม่ย้ายไป เอ็ม พี นะครับ แต่ถ้าจะย้ายไป เอ็ม พี ผมจะบอกแจ้งท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งละกันนะครับ หรือไม่ก็เห็นในคลิปนั่นแหละ เออ โอเค QXR วันนี้นะที่ผมจะมารีวิวคือเป็น QXR ที่มันเดินเร็วนะ ผมเน้นเดินเร็วอย่างเดียว เพราะว่าผมถนัดเดินเร็ว อย่างที่บอกครับ ปืนที่ผมเล่นคือหลบหลบหลีกกระสุนได้ดีมากๆแน่นอน คือเราเดินโยกได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ลูดไม่กี่นัดศัตรูก็ตายแล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือดีดมากๆ แล้วก็เบามากๆนะครับในระยะกลางนะครับ ถ้าระยะใกล้ไม่มีปัญหาแน่นอน โอเคเรามารีวิวกันเลยนะครับผม อย่างแรกคือปากกระบอกปืนนะ ผมใส่เป็นโมโนอย่างเดิมนะครับ โมโนเหมือนเดิม ลำกล้องปืนนะครับ ผมใส่เป็น I เอ็ม ไอ พี นะครับผม เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ รู้กันอยู่แล้ว ผมใส่แบบนี้มาทุกคลิปแล้วนะฮะ ก็คือ แล้วต่อไปก็คือกล้องนะครับ ลำกล้อง กล้องปืนนั่นเอง ก็จะใส่เป็นอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆถนัด แล้วก็เป็นพานท้ายนะครับ เพื่อ ไม่ใช่เพื่อดิ พานท้ายไม่ติดพานท้ายนะครับ ก็จะได้เป็นเคลื่อนที่มานะครับ เคลื่อนที่เร็ว ขนาดเล็งแล้วก็ธรรมดาแบบไม่ได้เล็งด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นสโคปไวนะ แต่เนี่ยมันจะแลกด้วยมาที่แบบแม่นยำลดลง ตัวกระตุก แล้วก็แรงดีดในแนวตั้ง ผมบอกเลยว่าเยอะแน่ๆนะฮะ แรงดีดในแนวตั้ง แล้วก็แมกกาซีนนะครับ ผมใส่เป็นแมกกาซีน A นะครับ เพิ่ม สิบ ความจุ แล้วก็คือเนี่ยแม็กหนาๆแล้วก็เดินไวๆนะครับนั่นแหละแต่ข้อเสียของมันคือหนึ่งมันไม่แม่นยำแม่นยำมันน้อยควบคุมยี่สิบเจ็ดเองครับเห็นไหมคือดีดดีดเป็นม้าแน่นอนแล้วใครจะเล่นต้องฝึกนิดนึงครับปืนนี้แต่ว่าผมบอกเลยถ้าฝึกได้นี่โกงโคตรๆเลยนะครับ ดูครับคล่องตัวมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเยอะมากนะแล้วก็ระยะยิงห้าสิบห้าอันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากมันทำได้เยอะมากกว่านี้นะครับแต่ก็สายนี้เนาะก็โอเคแล้วแหละก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง เอ็ม พี อย่างที่บอกไปครับผมจะมาบอกอีกทีนึง นะครับในวันข้างหน้า ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วถ้าใครอยากดูผมเล่น เจ้า QXR นะก็รอดูในคลิปถัดไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็เอาไปแต่งลองกันได้เลยนะฮะ ก็นี่แหละผมลงอีกไม่นานก็คงลงครับคลิป QXR นะ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม